ไอเทมสำหรับมือใหม่ ถ่ายยังไงก็ cool วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอุปกรณ์การถ่าย Vlog ตั้งแต่ขั้น basic จนถึงระดับ vlogger มืออาชีพ มาดูกันดีกว่าว่าเบื้องหลังวิดีโอสนุกๆพวกนั้น เขาใช้อะไรในการถ่ายทำกันบ้าง การอัด Vlog จะต้องมีอุปกรณ์หลักๆ อย่างน้อย สี่ อย่างนั่นก็คือ อุปกรณ์สำหรับถ่ายวิดีโอ เครื่องอัดเสียง อุปกรณ์ไฟ แล้วก็ขาตั้งกล้องนั่นเอง ซึ่ง vlogger แต่ละคนก็จะเลือกใช้อุปกรณ์ที่แตกต่างกัน ตามความสะดวกและก็แนวทาง Content ของตัวเอง รวมไปถึงสเกลแล้วก็คุณภาพของผลงานตัวเองอีกด้วย มาเริ่มกันที่อย่างแรก ซึ่งสำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือ อุปกรณ์ถ่ายวิดีโอ ในระดับ basic เรามักใช้ สมาร์ทโฟน ซึ่งหลายคนก็น่าจะมีกันอยู่แล้ว เป็นอุปกรณ์ที่เรียกได้ว่าทำ Vlog ครบ จบในเครื่องเดียว เพราะเทคโนโลยีในปัจจุบันก้าวหน้าไปมาก กล้องโทรศัพท์มีความคมชัดสูง มีกล้องหน้าและก็กล้องหลัง อีกทั้งยังสามารถใช้อัดเสียง ใช้แอปตัดต่อ แล้วก็อัปโหลดคลิปสวยๆได้อีกด้วย vlogger ในระดับที่โปรขึ้นมาหน่อยก็จะใช้เป็นกล้องตัวนี้เลย ดี เอส แอล อาร์ หรือว่าจะเป็นตัวนี้เรียกว่ากล้อง mirrorless ซึ่งจะมีความละเอียดแล้วก็ฟังก์ชันที่หลากหลายกว่า ส่งผลต่อคุณภาพที่สูงขึ้น สำหรับการถ่าย Vlog นั้น กล้อง mirrorless ก็อาจจะดูตอบโจทย์มากกว่า ดี เอส แอล อาร์ เพราะว่ามีน้ำหนักที่เบาพกพาสะดวก แล้วก็บางรุ่นออกแบบมาเพื่อสำหรับคนที่ชอบถ่าย Vlog เลยทีเดียว การอัดเสียงในระดับมือใหม่ ถ้าใช้สมาร์ทโฟนก็อัดจากไมค์ที่มีอยู่ในมือถือ หรือว่าใช้ไมค์จากหูฟังก็จะทำให้คุณภาพดีขึ้นไปอีกหน่อย ส่วนในระดับมือโปรที่ใช้กล้องใหญ่ถ่าย พวกเขาจะใช้ไมโครโฟนแบบติดบนหัวกล้องแบบนี้ ชื่อเรียกจริงๆของเจ้าตัวนี้จะเรียกว่า shotgun microphone หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าไมค์หัวกล้อง ไมค์แบบนี้จุดเด่นก็คือสะดวกพกพาง่ายไม่ยุ่งยาก เพราะว่ามันติดอยู่กับกล้องตลอดเวลา ที่สำคัญไมค์แบบนี้จะสามารถอัดเสียงของเรา แล้วก็คนที่เรากำลังคุยด้วยได้อย่างชัดเจนนั่นเอง ไมค์อีกชนิดหนึ่งที่นิยมใช้กันก็คือไมค์ wireless หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ไมค์แบบนี้จะแยกเป็นสองชิ้นก็คือตัวรับสัญญาณจะติดกับหัวกล้อง และอีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็นไมค์ที่สามารถนำไปติดตามเสื้อผ้าได้ ไมค์แบบนี้จะต้องทำงานคู่กันตลอดนะ คือปิดชิ้นหนึ่งเปิดชิ้นหนึ่งแบบนี้จะไม่ได้แน่นอน ถ่ายมาจะได้แต่ภาพ แต่ว่าเสียงจะไม่มาชัวร์ ไมค์ wireless อาจมีราคาที่สูงขึ้นมาหน่อย แต่ก็แลกมากับคุณภาพเสียงของผู้พูดที่ชัดเจนขึ้น สามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ เหมาะสำหรับคนที่ทำ Vlog ที่ถ่ายตัวเองบ้าง ถ่ายคนอื่นบ้างอะไรแบบนี้ ไฟ แอล อี ดี นับเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญเวลาถ่าย Vlog แบบ indoor หรือว่าในพื้นที่ที่แสงไม่เพียงพอ เราจะได้ไม่เหมือนกับว่าเรากำลังถ่าย Vlog อยู่ในถ้ำนั่นเอง ซึ่งไฟก็มีให้เลือกอย่างหลากหลายนะ มือใหม่อาจจะเปิดไฟเยอะๆในบ้าน หรือว่าใช้โคมไฟหัวนอนช่วยก็ได้ หรือ advance ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นไฟร่มหรือว่าไฟ softbox แบบนี้ ซึ่งก็จะต้องใช้พื้นที่ในการจัดไฟแล้วก็ความรู้ในการจัดแสงอีกนิดหน่อย หรือจะเป็นไฟกล่อง แอล อี ดี แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ตามสะดวกเลย แต่ถ้าใครชอบถ่าย outdoor ก็ใช้แสงธรรมชาติจะดีกว่านะ มาถึงชิ้นสุดท้ายก็คือขาตั้งกล้อง อันนี้ถือว่าเป็นตัว option นะ เพราะว่าจะใช้ก็ได้หรือว่าไม่ใช้ก็ได้ ถ้าไม่ใช้ก็คือใช้มือถือถ่ายไป เมื่อยมือก็แค่พักเอา แต่สำหรับใครที่เป็นสายขี้เกียจหรือว่าต้องการตั้งถ่ายหรือว่าต้องการให้ Vlog ของเรามีภาพที่มั่นคง ไม่ได้สั่นจนดูไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยแนะนำว่าของมันต้องมีค่ะ ซึ่งก็มีอุปกรณ์หลายอย่างให้เลือกใช้สำหรับสายสมาร์ทโฟน ก็ต้องเป็นไม้เซลฟี่แบบนี้เลย ไม้เซลฟี่ทำให้เราสามารถจัดมุมถ่ายได้อิสระมากขึ้น สามารถยืดได้หดได้ตามความต้องการเลย อยากหน้าเรียวก็คือยืดขึ้นมาสูงหน่อยอะไรแบบนี้ ส่วนขาตั้งกล้องสำหรับมือถือแบบนี้ เหมาะสำหรับสาย beauty หรือว่าสาย talk ต่างๆ เพราะว่าขาตั้งกล้องอันเนี้ยสามารถจัดมุมได้ตามต้องการเลย แถมภาพไม่สั่นแล้วก็ไม่ขยับไปมาอีกด้วย ใครที่ใช้กล้องใหญ่อย่าง ดี เอส แอล อาร์ หรือว่า mirrorless ก็อาจจะต้องใช้ขาตั้งกล้องหรือว่า tripod อันใหญ่แบบนี้ หรืออันเล็กๆเท่านี้ก็มีนะ ตามลักษณะของ Content แต่ละคนเลย งงกันหรือเปล่า ถ้างงงั้นเรามาทบทวนกันอีกรอบ สำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟนก็อัดภาพและเสียงจากโทรศัพท์ได้เลย ไฟกับขาตั้งกล้องก็คือจะเป็น option เสริมใช้ก็ได้หรือว่าไม่ใช้ก็ได้ ส่วนคนที่อยากจะจริงจังขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นกล้อง mirrorless แล้วก็ ดี เอส แอล อาร์ อาจจะมีไมค์มา มีไฟแล้วก็ขาตั้งกล้องเพิ่มหากจำเป็น จำง่ายๆ อุปกรณ์สำหรับอัดวิดีโอและอัดเสียงคือจำเป็นที่สุด ไฟและขาตั้งกล้องก็จะเป็น option เสริม แต่ว่าอยากขอแนะนำต่ออีกนิดนึงนะว่าช่วงแรกๆ เราอาจจะใช้อุปกรณ์เท่าที่เรามีก่อน อย่าเพิ่งไปเร่งซื้อของแพงมาใช้ถ่าย ไว้ถ้าเราดู Wit Vlog ของเราไปหลาย ๆ ตอนแล้ว แล้ว Vlog ของเราทำออกมามัน work มันปัง คนชื่นชอบทำเงินได้ อันเนี้ยก็ค่อย ๆ ขยับอุปกรณ์ขึ้นมาเรื่อย ๆ จะดีกว่านะ เพื่อน ๆ คนไหนที่ชอบคลิปนี้ ฟังแล้วเริ่มมีไฟอยากทำ Vlog แล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Wit Vlog ของเรา แล้วก็กด Subscribe ช่อง NSM Thailand หรือคอมเมนต์มาบอกพวกเรากันหน่อยนะว่า เพื่อนๆ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมอีก และสำหรับ อี พี หน้าแอบกระซิบว่าเราจะเอาอุปกรณ์ลับในการถ่าย Vlog ให้ดู cool ดูปังมากขึ้น มาเปิดวาร์ปกันแบบไม่กักเลยทีเดียว ห้ามพลาดกันเลยนะ บ๊ายบาย